بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความเมตตาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบนะครับกับพี่น้องผู้มีศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเฉพาะแฟนเพจ151เราคือญะมาอะห์คนสองโลกทุกๆท่านเลยนะครับอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องครับเหนือสิ่งอื่นใดขอให้เรานั้นได้โดยเฉพาะผมเนี่ยฮะต้องชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากๆนะครับที่พระองค์ได้ทรงโปรดประทานความรักความเมตตาความสุขความจำเริญเนียมัตบารักัตให้กับพวกเราอย่างมากมายมหาศาล พี่น้องวันนี้ผมมีข่าวดีนะครับถือว่าเป็นข่าวดีในรอบปีที่ผ่านมาแล้วก็จะเป็นข่าวดีสู่ปีหน้า นะครับข่าวดีก็คืออยากจะมาให้พี่น้องได้มาสัมผัส นะสัมผัสบรรยากาศนะครับสัมผัสกับสิ่งที่นานๆเราจะได้มีโอกาสมามีส่วนร่วมนั่นก็คือเรื่องของมัสยิดนะครับถ้าเราพูดถึงมัสยิดเวลาเราอยู่กรุงเทพเวลาเราอยู่ภาคใต้เนี่ยเป็นเรื่องปกติพี่น้องนะฮะภาคใต้นี่ 3-4 จังหวัดนี่รวมแล้ว 2,000 กว่าหลังเฉพาะกรุงเทพปริมณฑลนี่ก็เกือบพันหลังเหมือนกันแต่เวลาเราพูดถึงภาคเหนือภาคอีสานนะครับก็จะทำให้มีความรู้สึกว่าเอ๊ะจะไปหามัสยิดที่ไหน โดยเฉพาะการสร้างมัสยิดในปัจจุบันเนี่ยบางแห่งก็โดนต่อต้านนะครับบางแห่งก็สร้างมาแล้วไม่มีคนอยู่แต่ที่ผมจะมาคุยกับพี่น้องวันนี้นะครับผมพาพี่น้องมาที่รอยต่อระหว่างภาคกลางกับภาคเหนือนั่นก็คือจังหวัดนะฮะนครสวรรค์พอพูดถึงนครสวรรค์พี่น้องอาจจะนึกถึงขนมโมจิหรืออะไรก็ตามทีแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงมัสยิดนะครับมัสยิดนี้อยู่ที่อำเภอตาคลี นะครับอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับเป็นมัสยิดซึ่งเดิมแล้วเนี่ยมัสยิดหลังนี้เนี่ยเริ่มต้นมาเมื่อ 80 กว่าปีที่แล้ว และจากนั้นมาเป็นมัสยิดเนี่ย60 กว่าปี แล้วมันก็ไปตามสภาพของมัน วันนี้จะมาสร้างใหม่นะครับพี่น้องครับที่ยืนอยู่ข้างๆผมนี่นะครับท่านเป็นประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนะครับนครสวรรค์ผมมาแต่เช้าเลยท่านก็รบกวนท่านก็ทำอาหารเลี้ยงกันอะไรกัน แล้วก็เรามาเจตนารมณ์คือมาเพื่อที่จะนะครับมาเชิญชวนพี่น้องเป็นส่วนหนึ่งของการได้สร้างมัสยิดหลังนี้ อยากจะให้ท่านประธานแนะนำตัวเองครับ ชื่ออะไรอย่างไง
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ผม อุสมานงามสมชาติ เป็นอิหม่ามประจำมัสยิดนูรุลอิสลามที่กำลังสร้างอยู่ขณะนี้ แล้วก็ในเวลาเดียวกันก็เป็นประธานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดนครสวรรค์ อำเภอตะคลีนี่จะห่างจากจังหวัดนครสวรรค์นี่75 กิโล
โอ้เยอะเนาะ
เป็นอำเภอชายแดน
โอ้
เขตติดต่อสิงห์บุรีเพชรบูรณ์ลพบุรีนี่ แล้วก็ส่วนการ บังคับบัญชาเนี่ยก็จะลำบากหน่อยอาจจะต้องขับรถไปถึงนู่น75 กิโล แต่ก็เลือกไม่ได้เพราะเขาเลือกมาแล้วเขาจะอยู่ที่ <laughs> เป็นสมัยที่4แล้วสมัยนี้
สี่สมัยพร้อมกันเลยนี่รุ่นครบยุคก็คุ้นเคยกันมา20 กว่าปีนะฮะตั้งแต่สมัยหนุ่มๆตอนนี้ก็ยังหนุ่มอยู่ยังเหลือความหนุ่มอยู่บ้างสัปปุรุษเยอะไหมครับที่นครสวรรค์ทั้งจังหวัด
ทั้งจังหวัดก็ประมาณ เกือบ 3,000
โอ้เยอะนะฮะแล้วที่นี่ล่ะ
ที่นี่มีประมาณ200
เวลาละหมาดจุมอะห์วันศุกร์เนี่ยประมาณเท่าไหร่คน
ที่บ้านวันศุกร์ก็มีคนจรด้วยคนทำงานด้วยประมาณ50
50 ถึง 60 คน
ถึง 60 คน
ก็ถือว่าเยอะนะครับในพื้นที่จังหวัดแบบนี้เวลาเราอย่าเอาไปเทียบกับกรุงเทพอย่าเอาไปเทียบกับภาคใต้เราเทียบกับจังหวัดภาคเหนือด้วยกันนะครับแล้วก็ถือว่าอยู่มานะไอ้ลาเปียกนี่ ผมขอเรียกลาเปียกนะครับเพราะว่าคนทั่วไปจะรู้จักในนามของลาเปียกลาเปียกอยู่ที่นี่มากี่ปีละ
ผมอยู่ที่นี่มา50
แล้วมาจากไหนล่ะ
มาจากอยุธยา
อ๋อจากอยุธยา
อำเภอปะไข่
อยู่ผักไห่แล้วก็มาอยู่ที่นี่50 ปี
เป็นเขยอยู่ที่นี่
แล้วที่มีการพูดว่ามีมัสยิดมาตั้ง 60-80 ปีนั่น
นั่นรุ่นปู่
อ๋อรุ่นปู่สร้างกัน
พวกนี้มาอพยพมาจากปากีสถาน
ตรงนี้เลยไหม
ตรงนี้เนี่ยตรงฝั่งโน้น
ฝั่งคันนู้นพี่น้องมัสยิดหลังใหม่ ที่กำลังจะสร้างนี้คือหลังเก่ามีอยู่แล้วตอนนี้ ต้องไปอาศัยที่โรงที่เราทานข้าวกันเมื่อกี้
ใช่
นะครับก็
ไม่ใช่ชั่วคราว
เพราะฉะนั้นต้องเร่ง จะใช้เวลาเป็นปี2 ปีไม่ได้แล้วเพราะเราแค่กันไว้เจอฝนเจออะไรก็แย่
ไม่ได้ เซ็นสัญญาก่อสร้างไว้5 เดือน
5 เดือนเริ่มไปแล้ว1 เดือนเหลืออีก4 เดือนต้องเสร็จ
ต้องเสร็จ
อินชาอัลลอฮ์พี่น้องครับนี่คือความมุ่งมั่นนะฮะเนียดสร้างมัสยิดใช้เวลา 5-6 เดือนนี่ถือว่าเนียดแรงเนียดเร็วมากนะ
ต้องเร็ว
เนียดเร็วและแรงมากพี่น้องดิเห็นรูปมัสยิดครับสวยงาม นะฮะรถนี่รถลาเปียกครับอ่ะ
ไม่ใช่
เขาไม่ใช่รถ2 ประตูนี่ไม่ใช่นะ นึกว่าหน้ามัสยิดต้องมีรถอย่างนี้
มีรถระบุไป
เป็นอาคารคสลกว้าง 13 เมตร ยาว 20 เมตร บนเนื้อที่ 156 ตารางวานะครับ ชื่อว่า มัสยิดนูรุลอิสลาม
นูรุลอิสลาม
นะครับมีลาเปียกเนี่ยเป็น อิหมัมและเป็นประธานจังหวัดด้วย
เป็นประธาน
แล้วก็เลขบัญชีเดี๋ยวเลขบัญชีขึ้นตามนี้อ่ะเราไปดูตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ละ
ตอนนี้คิดว่าประมาณ30
30 แล้วก็เห็นว่ามีทีมงานมาหลายคน เดี๋ยวแนะนำกันนิดนึงนะไปดู
ได้
ครับพี่น้องครับในจุดที่ผมยืนกับท่านประธานกับท่านอิหมัมตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือทางขึ้น แต่ไม่ใช่ด้านหน้านะฮะเราขึ้นด้านข้างนะครับด้านหน้ากิบลัตนี่จะอยู่ด้านขวาผมนะครับตอนนี้ ดวงอาทิตย์เนี่ยส่องมาเนี่ยนะครับนี่ตอนเป็นยามเช้าแล้วก็จะตกด้านขวามือผมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน เราไปดูว่ามีผู้ร่วมงานพี่น้องของเรารออยู่ แล้วก็อาคารเป็นยังไงนะครับพี่น้องผมพาเข้ามาในอาคารมัสยิดก็จะมีพรรคพวกหลายท่านเลยนะครับ มาร่วมต้อนรับนะครับสลามอะลัยกุม นะครับนี่ก็เป็นพรรคพวกที่คุ้นเคยกันมาหลายสิบปี
คนนี้นุริมานอยู่อำเภอภาชี
อีกท่านหนึ่ง
ละตุยพระบาท
พระบาทก็มาช่วยกันอยู่ในการสร้างนี้แล้วก็มีทีมงานอีกหลายๆคน
แล้วก็มีพวกกรรมการ
กรรมการมัสยิดที่นี่
มัสยิด
รับเรียกลองแนะนำซิมัสยิดกี่ชั้นพื้นที่ยังไงจุคนได้สักเท่าไหร่
ก็ มัสยิดหลังนี้เป็นชั้นครึ่ง สูง9 เมตร อันนี้เป็นส่วนของครึ่งชั้น
จะขึ้นทางไหนเนี่ย
ขึ้นบันไดอยู่ด้านนี้
อ๋อ
ไว้เฉพาะผู้หญิง
ถ้ามีผู้หญิงนะฮะ
ใช่
ส่วนผู้ชายก็พื้นที่นี่จุได้สักกี่คนได้
ผู้ชายพื้นที่ 160
160ไม่รวมข้างบน
ไม่รวม
อ๋อก็ประมาณ200
200
200ก็เพียงพอแล้วนะครับเพราะว่า
มันจะ ผิดกับที่อื่นอย่างหนึ่งเพราะเราไม่ได้ทำตาม เนื้อที่
ครับ
เราทำตามกิบหลัก
มันจะได้จุได้เยอะหน่อย
ได้จุได้เยอะแล้วก็อาคารถึงได้เฉียงเข้าไปขนาดนี้
อ๋อพอขึ้นมาทางนี้อาการเฉียงก็คือตามนี้แต่พอออกมาเป็นรูปแล้วมันก็ตรงแหละ
แต่กิ บหลักแปะ
รอบๆนี้มีมุสลิมเยอะไหมครับ
ทั้งนั้นเลยครับมุสลิม
เห็นไหมครับนครสวรรค์ก็มีชุมชนมุสลิมซึ่งเก่าแก่นะเกือบ100 ปีเนาะ
ใช่ว่าในซอยเนี่ยคนตลาดเขาจะเรียกตรอกแขก เพราะในนี้จะไม่มีคนอื่นเข้ามาอาศัย
นครสวรรค์เรามีกี่มัสยิดหลังนะมัสยิด
5 หลัง
หนึ่งที่นี่
ที่นี่
สอง
พยุหะ
พยุหะใครเป็นอิหมัม
เบิ่ม
ลาเบิมแล้วก็ในเมือง
ในเมืองอมิตยาน
แล้วอีกสองที่ล่ะ
สองที่ก็มีของสันติชน
สันติชนสมัยครูแอร์
กูแอร์ที่หนึ่งแล้วก็ป่าพริก
อ๋อสมัยครูแอร์มาสมัยก่อนเลยอาจารย์อิสมาแอลสุทธิปานีก็มาทำจัดสรรไว้แล้วก็มาทำเป็นมัสยิด5
ชุมแสงที่ ใช่
หลัง
แล้วล้างไป คือแก
ล้างไปช่วงหนึ่ง
ล้างไปช่วงหนึ่ง
ตอนนี้กลับมาแล้ว
แต่ ตอนนี้กลับมาแล้วเพราะมีอบต.มาทำงานในพื้นที่แล้วอะไรแล้วเมื่อก่อนไม่มีอบต.มีแต่โจร
อ๋อ อบจกับโจรนี่คนละเรื่องกันนะ
คนละเรื่องเพราะตัวอาคารมัสยิดที่สร้างไว้ครูแอร์สร้างไว้ไม่มีแล้วเหลือ
โจรเอาไปหมด
เอาไปหมดแล้ว
พอตอนหลังตอนอบจก็มาสร้างใหม่
มีถนนหนทางเข้าอย่างดี
มาเสริมใหม่ พี่น้องครับนี่คือความจำเป็นผมบอกกับลาเปียกลาเปียกบอกเฮ้ยอย่าเลยภาษาอย่าไปรบกวนคนผมบอกอย่าเอาบุญไว้คนเดียว นะฮะการสร้างมัสยิดเนี่ยไม่ใช่บ้านของลาเปียกไม่ใช่บ้านของพวกเราบ้านของอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำโดยไม่ไปเชิญชวนเนี่ยก็เท่ากับเอาบุญไว้คนเดียวนี่ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองพี่น้องคิดให้ออกนะว่าปีหนึ่งเนี่ยมีการสร้างมัสยิดเนี่ยกี่หลังทั้งประเทศเนี่ยผมว่าไม่เกิน5หลังเพราะมันเต็มแล้วเพราะฉะนั้นคนที่จะทำบุญกับการสร้างมัสยิดซึ่งถือว่าเป็นผลบุญที่สูงสุดเปรียบเสมือนเนี่ยคืออัลลอฮ์จะสร้างบ้านให้เราไว้ในสวรรค์หนึ่งหลังเนี่ยนะครับไม่มีโอกาสที่เราไปงานมัสยิดเนี่ยไม่ใช่สร้างไปช่วยบำรุงรักษาจัดแต่นี่คือการสร้างนะครับอยากจะเชิญชวนพี่น้องมาร่วมมีส่วนไม่ให้ลาเปียกไม่ให้ลาตุ๋ยไม่ให้พวกเราเนี่ยมีผลบุญเฉพาะกลุ่มเดียวนะครับเรามาช่วยกันแบ่งผลบุญนะฮะอันยิ่งใหญ่มหาศาลด้วยการร่วมสร้างมัสยิดนะครับในพื้นที่นี้คืออำเภอตาคลีนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับซึ่งผมถามว่าใช้กี่เดือนลาเปียกบอก5เดือนโหตกใจเลย เพราะปกติมัสยิดใช้เวลากันเป็นปีไปทางใต้เนี่ย3 ปีของผมเร็วแล้วเนี่ยนะเล็กกว่านี้นะ2 ปี อันนี้บอก5 เดือนผมถามว่ามีเงินเยอะสิอย่างนั้นก็บอกไม่ใช่หรอกนะบ้านของอัลลอฮ์เนี่ยก็เลยมาเชิญชวนพี่น้องนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์นะเราอาจจะจัดงานต้นเดือนนะอาจจะจัดโต๊ะจริงหาเงินหลายๆทางพี่น้องเพื่อที่จะให้บ้านของอัลลอฮ์เนี่ยแล้วเสร็จอย่างสวยงามพี่น้องบริจาคมาตามเลขบัญชีนี้ได้เลยนะครับ ตรงถึงท่านตรงถึงมัสยิดเลยนะครับ แล้วตุ๋ยมีอะไรจะพูดคุยกันบ้างไหมมีแนะนำเชิญชวน
ก็อย่างที่อาจารย์บอกนั่นแหละ
ครับ
นะก็จุดมุ่งหมายเดียวกัน
ครับ
นะ จุดมุ่งหมายเดียวกันคือสร้างให้สมบูรณ์เรียบร้อย เพื่อจะได้พี่น้องมุสลิมพวกเราได้มา
ทำอิบาดะห์กัน
ทำอิบาดะห์ที่นี่
แสดงว่าเสร็จนี่เราเปิดเราจะเชิญอีกทีหนึ่ง
ครับครับ
ใช่
นะเอาตามนั้นเลยนะ
ครับ
ครับผม
เสร็จเราจะมาเชิญอาจจะไม่ใหญ่โตนักแต่ว่าเชิญชวน
จะเชิญทุกคนแหละ
ก็เหมาะสมทุกอย่างนะฮะ
ครับ
สำหรับพื้นที่ตรงนี้
อีกอย่างหนึ่งนะก็ เขตแถวแถวนี้อำเภอตะคลีจะเป็นอำเภอใหญ่ แล้วคนทำงาน
หลากหลายเลยนะ
พี่น้องมุสลิมเยอะ
กรุงเทพอยุธยา
บางคนรู้บ้างไม่รู้บ้างเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้มี Google แต่นี่ไอ้มัสยิดหลังเก่าที่เรา ทำอยู่บูรณะอยู่มันแคบแล้วมันเล็ก
เหมือนกับเหมือนเฉพาะคนในหมู่บ้านน่ะแหละ
วักตั้ง 60-80 ปีแล้ว สมัยปู่ย่าตายายทำไว้สมัยนั้น
ที่ตรงนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
ที่ตรงนี้เลย ที่ตรงเนี้ย
แสดงว่าที่ของมัสยิดเนี่ยประมาณงานกว่าๆตรงนี้เลย
เอามาก่อนเป็นบ้านผม
ว่ากับกัน
ผมก็กลับไป แล้วสมัยก่อนเนี่ยพวกปู่ย่าตายายที่มาจากปากีสถานน่ะ เขาจะชุมชนอยู่ติดทางรถไฟเนี่ยตาคลีบ้านมีลพบุรีพยุหะเนี่ยเขาจะมีประจำ เขาจะมีบาแล เขาจะมานั่งนัดนั่งคุยกันทั้งคืนเนี่ย
เราก็ไม่ได้จุมาตวันศุกร์ไม่ได้ ได้ไหมพี่น้องครับ คือนี่ต้องบอกเลยนะฮะจริงๆแล้วลาเปียกเองหรือลาตุยหรือพวกเราเนี่ย พวกเขาไม่ใช่พวกเราพวกกลุ่มเนี้ยเขาไม่ต้องการจะบอกคนเขาเกรงใจ นะฮะเกรงใจกลัวว่าจะไปสร้างความลำบากแต่จริงๆผมบอกไม่ใช่ บ้านของอัลลอฮ์นี่คุณเอาบุญกลุ่มเดียวไม่ได้ ผมก็เลยพยายามผลักดันว่าเอามาลงเพจผมก่อนแล้วพอนั่งคุยไปคุยมาผมบอกเฮ้ยจัดงานให้คนไม่ใช่แค่จะรับบริจาคต้องให้คนได้รับรู้เหมือนเราเปียกพูดอ่ะให้คนมาไม่รู้จะมาละหมาดที่ไหนแต่พอเราประกาศตูมไปเนี่ยโอ้เรามีมัสยิดพร้อมที่จะจุคนได้เป็นร้อยๆเนี่ยอย่างน้อยวันศุกร์เขาได้มาละหมาด
ใช่
ลาเปียกก็ได้ผลบุญเลี้ยงอาหารบ้างอะไรบ้างนั้นพี่น้องมาเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการร่วมสร้างบ้านของอัลลอฮ์ในพื้นที่ที่ มีน้อยมาก5หลังเทียบกับทางใต้ไม่ได้เลยนะครับแล้วก็จะเป็นหน้าตาแห่งความสวยงามเป็นอะไรที่ทำให้เห็นว่ามุสลิมเราเนี่ยนะครับเชิดหน้าชูตาได้
ใช่ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่ง
นะครับ
อย่าไปแบ่ง แขกประธานหรือมลายูหรืออะไรไม่ต้องแบ่ง
เป็นมุสลิมด้วยกัน
มุสลิมเหมือนกัน
ก็เหมือนผมกับลาเปียกเนี่ยอยู่กันเหมือนพี่น้องมา
มุสลิมเหมือนกัน
30 ปีแล้ว
เราไม่ได้แบ่งแยกนะ บางครั้งคนอาจจะเอ๊ะมัสยิดพวกประธานดีกว่าไม่ไปดีกว่าเว้ยไม่ได้นะ
ละหมาดได้ทุกที่
ได้ทุกที่ ผมต้อนรับทุกคนเหมือนกันหมด
เช่นเดียวกันเวลาผมจัดงานลาเปียกก็จะพาพรรคพวกไปนะครับเราก็จะมีการแลกเปลี่ยนเพราะเราคบกันมานาน 20-30 ปีใกล้ชิดเหมือนพี่น้อง
ปีนี้มัน 2,000 แล้ว
นะครับ อ้าวทีนี้ถือว่าผมเชิญชวนเลยนะครับพี่น้องทีนี้อ้าวสุดท้ายเลยจะเชิญชวนจะบริจาคยังไงนะแล้วเดี๋ยวเราจะไป ในคลิปต่อไปเราอาจจะไปพูดถึงการจัดงานที่เราจะจัดที่คลองเก้าอีกครั้งหนึ่งเชิญชวนเลยครับ
ก็ขอเชิญชวนพี่น้องมุสลิม ทุกหมู่เหล่านะครับทุกท่านเลยนะฮะ ถ้าใครมีศรัทธา จะบริจาค ร่วมกับเราก็ มีหมายเลขบัญชีให้เรียบร้อยแล้ว
ข้างล่างนี้เลยตามนี้เลยส่งมาได้เลย
ตาม หมายเลขบัญชีส่งมาได้เลยครับว่าบัญชีนี้บัญชีของมัสยิด คนจะเบิกจ่ายนี่ต้องเซ็น3 คน รับรองได้แน่นอนครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องมุสลิมทุกท่านนะครับยะซากัลลอฮ์ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็ชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทำให้ผมเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะมามีส่วนในร่วมสร้างแล้วก็มาได้เชิญชวนพี่น้องซึ่งเป็นที่รักของผมนะครับแฟนเพจของเราโดนแฮ็กกันมาหลายครั้งแล้วเราก็สู้กันอย่างเงี้ยนะครับเพื่อที่ให้เพจของเรานั้นได้สร้างประโยชน์ความรู้ให้กับสังคมเชิญชวนพี่น้องไปช่วยพี่น้องชาวภาคใต้ที่ยากจนวันนี้ใหญ่มหาศาลเลยคือร่วมสร้างมัสยิดนูรุลอิสลามหลังใหม่นะครับในงบประมาณ8 ถึง 10 ล้าน8 ล้านอาจจะไม่อยู่ถ้าต้องตกแต่งให้สวยเลยให้เชิดหน้าชูตานะพี่น้องต่างศาสนิกมาเราต้อนรับเขาเชิดหน้าชูตาให้เห็นความสวยงามให้เห็นว่าบ้านของอัลลอฮ์นั้นเป็นหน้าที่ที่พวกเรานั้นจะต้องร่วมกันสรรสร้างขึ้นมา
ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ
มาเที่ยวได้เลยแจ้งล่วงหน้ามาทานโรตี นะครับมาทานแกงอะไรเมื่อกี้
น้ำชา
น้ำชาปากีนะครับแล้วก็เขาเรียกอะไรนะ
คีม่า คีม่า
คีม่านะครับอาหารอร่อยอร่อยครับแล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้วัดซิเสร็จเราจัดงานเราจะมาเชิญชวน แล้วผมจะมารอต้อนรับในฐานะเป็นพี่น้องนะครับกับพวกเราทุกคนครับอัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ทรงโปรดประทานให้เรานั้นได้มีโอกาสมานำเสนอมามีส่วนร่วมนะครับในการสร้างบ้านของอัลเลาะห์ในวันนี้นะครับวันนี้ก็ต้องขอจากลาต้องขอขอบคุณท่านประธานท่านน้าตุ๋ยและพวกเราทุกคนเลยนะครับขออัลเลาะห์ทรงประทานความรักความเมตตาความสุขความจำเริญเนียมัตบารักัตให้กับพวกเราจากลาพี่น้องด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์